สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow with Hope นะคะ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาทำกุยช่ายเปลือยเผือกกันค่ะ ไม่ต้องห่อให้ยุ่งยากนะคะสำหรับสูตรนี้ทำกันง่ายๆ ทานกันง่ายๆค่ะ สูตรน้ำจิ้มวันนี้เข้มข้นมากๆ เพราะว่าตัวเผือกเขาจะมีความเหนียวนุ่มหนึบหนับ แล้วก็กลมกล่อมเวลาทานกับตัวน้ำจิ้มนะคะ เข้ากันมากๆเลยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายง่ายมากๆค่ะทุกคน แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มกันก่อนนะคะ เริ่มจากน้ำค่ะ เราใช้น้ำเปล่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะ สามสิบห้า กรัม ใครไม่มีสามารถใช้น้ำตาลทรายขาวได้นะคะ เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำส้มสายชู สามสิบ กรัม แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานนะคะ สามสิบ กรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยจากนั้นก็คนให้เข้ากันดีสักนิดนึงค่ะ แล้วก็นำไปตั้งไฟ เราจะใช้ไฟกลางเลยนะคะ แล้วก็คนให้ตัวส่วนผสมเขาละลายดีค่ะ แล้วก็จะปล่อยให้เขาเดือดนะคะ พอเขาเดือดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะปล่อยเขาทิ้งไว้ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีเพื่อเคี่ยวให้เขางวดขึ้นเล็กน้อยค่ะ พอเขางวดได้ที่แล้วก็ปิดไฟค่ะ จากนั้นก็ยกลงไปพักไว้ก่อน เราจะปล่อยให้ตัวน้ำจิ้มของเราเย็นสนิทก่อนนะคะ ค่อยใส่พริกลงไป ต่อไปเราจะมาผสมแป้งกันนะคะ ใช้แป้งมัน หนึ่งร้อย กรัมค่ะ แป้งข้าวเจ้า สามสิบห้า กรัม แล้วก็แป้งเท้านะคะ ยี่สิบห้า กรัมค่ะ คนนะคะให้แป้งทั้งสามอย่างเข้ากันดี จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าตามลงไป สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ค่อยๆคนนะคะ ให้แป้งเนี่ยเขาละลายดีเลย อาจจะต้องใช้เวลาคนสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าแป้งเขาจะจับตัวกันค่ะ เล็กน้อยค่ะ ไม่เป็นไร เรียบร้อยค่ะ พอแป้งเข้ากันดีแล้วก็จะพักแป้งของเราไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ นำเผือก สามร้อย กรัมค่ะ มาขูดเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ เราจะใช้ที่ขูดแบบนี้นะคะ สะดวกดีค่ะ หลังจากที่ขูดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะพักตัวเผือกไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเผือกของเราไปผัดด้วยค่ะ ให้เรามาตั้งกระทะด้วยไฟกลางนะคะ ใส่น้ำมันลงไปประมาณ สองช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมสับลงไป สิบห้า กรัม ผัดนะคะ ให้ตัวกระเทียมนะคะ เขาส่งกลิ่นหอมนะคะ ให้น้ำมันเดือดประมาณนี้ ก็นำเผือกของเราค่ะ ใส่ลงไปได้เลย พอใส่ลงไปแล้วก็ผัดนะคะ ให้ตัวเผือกเขาเข้ากันกับตัวกระเทียมนะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เติมเกลือลงไปครึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวนะคะ ประมาณ สองช้อนชาค่ะ พริกไทยครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ก็จะผัดเผือกของเรานะคะ ให้เข้ากับตัวส่วนผสมทั้งหมดดี ให้ตัวเผือกสลดสักเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องถึงกับสุกนะทุกคน ก็ให้เขามีความสลดแบบนี้ค่ะ ความสุกก็ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เสร็จแล้วก็เบาเป็นไฟอ่อนได้เลย นำแป้งนะคะที่เราผสมไว้คนก่อนนะ กรองสักหนึ่งรอบนะคะ เผื่อว่ามีแป้งไม่ละลายนะ นี่ค่ะ ตัวกุยช่ายเผือกของเราจะได้เนียนๆด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเราเบาเป็นไฟอ่อนแล้วนะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่เบาไฟเนี่ยเดี๋ยวตัวแป้งเขาจะจับกันเป็นก้อนไวด้วยนะคะ จะไม่เข้ากันเนาะ ก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งเนี่ยเขาได้ลักษณะนี้ค่ะ เหนียวๆดีนะคะ ไม่ติดกับตัวกระทะแล้วก็ภาชนะที่เราผัดนะคะ แบบนี้ค่ะได้แล้วก็จะยกออกจากความร้อนค่ะ จะนำมาใส่ในถาดนะคะ ก่อนจะใส่ลงไปเนี่ยก็ให้ทาน้ำมันนะคะ ให้ทั่วเลย ไม่งั้นเดี๋ยวเขาติดเนาะ ก็เทลงไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะพักเผือกของเรานะคะ ให้เย็นลง ไม่ต้องถึงกับเย็นสนิทนะคะ แค่พอปั้นได้ค่ะ ระหว่างนี้ก็จะมาเตรียมซึ้งนี่ค่ะ ก็จะลองใบตองนะคะ ทาน้ำมันให้เรียบร้อย ใบตองก็ฉีกเป็นร่องๆสักนิดนึงนะคะ ไอน้ำเขาจะได้ขึ้นมาตอนเราเอาไปนึ่งได้เนาะ พอเผือกเริ่มเย็นตัวนะคะ ก็จะใช้น้ำมันนะคะ ทามือค่ะ ต้องใช้น้ำมันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาติดมากเนี่ยค่ะ ก็ทามือไปแล้วก็ปั้นค่ะ ลูกเนี่ยตามชอบเลยนะคะ ของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็วางบนใบตองแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วมาดูอีกรอบค่ะ ก็จะใช้น้ำมันทามือแล้วก็ปั้นค่ะ สำหรับลูกเนี่ยแนะนำว่าไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เพราะมันจะใช้เวลานึ่งนานเนาะ ก็พอประมาณก็พอค่ะ เรียบร้อยค่ะ พอเราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะนำตัวกุยช่ายเผือกเนี่ยไปนึ่งบนน้ำเดือดนะคะ เราจะนึ่งเขาเป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ หรือจนกว่าเผือกจะสุกนะ นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะ สิบห้า นาที เราก็ยกออกจากความร้อนนะคะ แล้วก็ทาน้ำมันลงไปทันทีค่ะ นี่ค่ะ ก็ใครมีน้ำมันเจียวกระเทียมก็ทาลงไปได้เลยนะคะ สำหรับเราก็ใช้น้ำมันปกตินี่แหละค่ะ ไม่ได้มีน้ำมันเจียวกระเทียมเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จะเสิร์ฟนะคะ ก็ใส่น้ำจิ้มลงไปค่ะ น้ำจิ้มอันนี้เย็นสนิทแล้วนะ แล้วก็พริกค่ะ อันนี้เป็นพริกที่เราเก็บไว้ ห้าหก เดือนแล้วค่ะ เราทำวิธีเก็บพริกมาให้แล้วนะคะ ถ้าใครอยากทราบก็ลองไปหาดูกันเนาะ นี่ค่ะ ก็ใส่พริกลงไปได้ตามชอบเลย เนื้อเหนียวหนึบหนับมากค่ะทุกคน อร่อยเต็มคำค่ะ แล้วยิ่งทานคู่กับน้ำจิ้มนะคะ ที่มีความเข้มข้นแบบนี้นะ พลาดไม่ได้จริงๆค่ะ ยังไงไปลองทำกันดูไม่ยากจนเกินไปเนาะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ